ค่ะเดียก็จะบอกว่ามีอะไรในโทรศัพท์เดียนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะมีพวกไลน์นะคะ แล้วก็ เกมแล้วก็ YouTube เครื่องคิดเลขนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Google Play Store ที่เดียใช้โหลดเกมแล้วก็ค้นหาด้วยแล้วก็ Google แล้วก็แผนที่นะคะนี่ยังเขียนไม่เต็มขอเขียนก่อน นี่ก็จะเป็นแผนที่ I เขียนไง I E เหรอ V A B จะเป็นแผนที่นะ อันนี้ก็จะเป็นบันทึกนะ อันนี้จะเป็นการบ้านนะ เป็นการบ้านนะต้องการเขียนขนมไทยนะคะ ไปแล้ว อะไรอย่างนี้เนาะ ตอนนี้ก็แบบแล้วก็เครื่องบันทึกเสียงแล้วก็การดาวน์โหลด แล้วก็โฟลเดอร์นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นโปรแกรมนะคะ แล้วก็ เพลงนะคะ นาฬิกาทวิตนะคะ ไม่ใช่ทวิต มันคืออะไรก็ไม่รู้การตั้งค่าค้นหานาฬิกาแฟ้มรูปถ่าย
ที่เดียร้องไอ้พลอยเนี่ยเหรอ
รูปถ่ายนะคะ รูปถ่ายก็มีนิดเดียวค่ะ มีนิดเดียว นะคะ มีนิดนึง นี่ จะเป็นรูปเดียวนะ นะ อันนี้ใช้เป็น รูปขึ้นเดียวกับน้องพลอยนะคะ นี่รูปนี้ ยังไม่ได้ลบนะ วิดีโอก็ถ่ายเยอะอยู่นะ แต่แล้วเห็น นี่นะ ก็จะเป็นที่ถ่ายไว้นะ ก็เยอะอยู่อะ ส่วนอันนี้เป็นจากไลน์นะคะ อันนี้ภาพหน้าจอ อันนี้อะไรเอาเพื่อนเดียวนะคะ มีสกูชี่นะคะสกูชี่ รูปสกูชี่เนาะ ถ้าอัพเพล อ่ะ ก็จะเป็นรูปนะ ก็ไม่ให้ดูไม่หมดนะคะ เพราะว่าอันนี้วิทยุ อันนี้เป็นที่จะใช้อยู่เนี่ย เอ้ย ค้าง อ๋อ แต่อันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะเหมือนดาราเดี๋ยวจะเต้ได้ดู นี่ ก็จะให้เลือกรูปภาพนะ อันนี้เป็นรูปภาพที่เดียวเพิ่งถ่าย ใช้รูปนี้เลย ที่นี้ก็ตลกอยู่นะ โอ้โห น้ำนาน คนนี้สวยนะ นะคะ ตัวนี้ก็เล่นอย่างนี้ก็เข้าก็ไปโหลดที่ App Store ได้นะ แล้วก็จะเป็น Cookie Mama เกม I นะคะ แล้วก็เว็บตูนที่ได้อ่าน มันแค่นี้แหละ ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ